สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวทันโลกนะครับ วันนี้ก้าวทันโลกจะพูดถึง 4 ช่วงสำคัญในการเดินไปสู่เป้าหมาย ฟังคลิปนี้จบอาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อปัญหาและอุปสรรคในชีวิตของคุณไปเลยก็ได้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเวลาคนเราอยากทำอะไรสักอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน หรือมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะไปถึง ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ย่อมต้องใช้ความพยายาม และทุกคนจะไปถึงเป้าหมายหรือสำเร็จในสิ่งที่อยากทำนั้น จะต้องผ่าน 4 ช่วงสำคัญนี้นะครับ ช่วงที่ 1 ความมั่นใจสูง ศักยภาพต่ำ เวลาคนเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างที่เราไม่เคยทำย่อมมาพร้อมความมั่นใจและความกระหายที่อยากจะทำให้สำเร็จ แต่เนื่องด้วยมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำจึงพบปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มากมายทำให้หลายคนอาจยอมแพ้ไม่เดินต่อ จึงทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับ สิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ก็คือให้เรียนรู้ลงมือทำและพัฒนาศักยภาพ โดยยังไม่ต้องคาดหวังถึงผลลัพธ์นะครับ ช่วงที่ 2 ความมั่นใจต่ำ ศักยภาพต่ำ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้คนล้มเลิกมากที่สุด และเป็นช่วงที่อาจกินเวลายาวนานที่สุดด้วย เมื่อเราลงมือทำได้สักพัก เราจะพบว่าเป้าหมายของเราที่เคยตั้งไว้นั้น มันช่างริบหรี่ห่างไกลกว่าเดิม ยิ่งทำก็ยิ่งเหมือนไม่พัฒนาทำให้หมดกำลังใจ หมดความเชื่อมั่น และล้มเลิกไปนะครับ แต่ความจริงแล้วการเรียนรู้หรือฝึกทักษะของคนเรานั้น มันก็เหมือนกับต้นไผ่ที่ช่วงแรกๆจะเป็นการสะสมทักษะความรู้ จนมากพอในระดับหนึ่ง มันจึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม ยิ่งเป้าหมายของเราใหญ่และซับซ้อน ช่วงที่2นี้จะกินเวลานาน อาจจะหลายเดือนหรือหลายปีเลยทีเดียว คนที่มีกำลังใจสูง มีวินัย อดทน และจดจ่อกับเป้าหมายอย่างไม่ลดละ จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ ช่วงที่ 3 ความมั่นใจต่ำ ศักยภาพสูง คนที่ผ่านมาถึงช่วงที่ 3 นี้ อาจเป็นคนส่วนน้อยนะครับ เพราะมันหมายถึงคุณได้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค และเรียนรู้จากความล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่า จนคุณมีทั้งความรู้และทักษะนั้นแล้ว แต่กระนั้นความเชื่อมั่นของคุณก็ยังต่ำอยู่ เพราะช่วงนี้ต่อให้คุณเริ่มมีความรู้และมีทักษะแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผลงาน หรือยังไม่เป็นที่ยอมรับ ให้ฝึกฝนและทำต่อไป แล้วจะถึงช่วงเวลาและสภาวะที่เหมาะสมเอง ช่วงที่ 4 ความมั่นใจสูง ทักษะสูง แน่นอนครับ ถ้าคุณมาถึงช่วงที่ 4 นี้ได้ แทบจะการันตีได้เลยนะครับว่า คุณเข้าใกล้ความสำเร็จในเป้าหมายของคุณแล้ว เพราะช่วงนี้คุณจะมีทั้งความมั่นใจและศักยภาพที่เพิ่มขึ้น ช่วงนี้คุณจะเริ่มมีผลลัพธ์ และผู้คนเริ่มให้การยอมรับ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนคุณไปถึงเป้าหมายของคุณ อย่างที่คุณได้หมายมั่นเอาไว้นั่นเองนะครับ และนี่คือ 4 ช่วงเวลาสำคัญในการเดินไปสู่เป้าหมาย ช่วงที่ 1 ความมั่นใจสูง ทักษะต่ำ ช่วงที่ 2 ความมั่นใจต่ำ ทักษะต่ำ ช่วงที่ 3 ความมั่นใจต่ำ ทักษะสูง ช่วงที่ 4 ความมั่นใจสูง ทักษะสูง ถ้าเราเข้าใจกลไกของการเดินไปสู่เป้าหมายนี้ ก็จะทำให้เราหันมาสำรวจตรวจสอบตัวเอง รู้และเข้าใจว่าเราอยู่ในช่วงไหนของการเดินไปสู่เป้าหมายนั้น ซึ่งจะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ที่จะก้าวไปสู่เป้าหมาย และประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องก้าวทันโลกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ทางก้าวทันโลกได้นำมาเสนอนะครับสำหรับวันนี้ก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ